ลุยผ่านเลนเดินทางข้ามโขงสู่สปปลาวอีกครั้งด้วยจุดหมายของเราในครั้งนี้คือเมืองโบราณวัดภูเศธภุระลึงคบ,บันพศเมืองหลวงแห่งอาณาจักรเจนละในอดีตครับวัดภูในปัจจุบันเป็นโบราณสถานที่สำคัญได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแห่งที่สองของสองปป,ปลาวเมื่อปีพุทธศักราช2544 กล่าวกันว่าปราสาทวัดภูเป็นต้นแบบของการสร้างปราสาทหินที่พบในประเทศไทยประเทศกัมพูชาและประเทศลาวติดตามไปพร้อมกันครับปราสาทวัดภูอยู่ห่างจากเมืองเก่าจัปลาสักประมาณ6กิโลเมตรเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ในเวลา8นาฬิกาถึง18นาฬกาของทุกวันครับชาวต่างชาติ ต้องจ่ายค่าเข้าชม72,000กรีบหรือถ้าคิดเป็นเงินไทย100บาทครับปราสาทวัดภูเป็นาศาสานสถานในศาสนาปราหมณฮินดูเป็นปราสาทที่สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระศิวะตั้งอยู่บนเนินเขาที่เรียกกันว่าภูเก,ก้าโดยอิงคติความเชื่อว่าภูเขาที่มียอดสูงคือเขาพระสุเมนเป็นที่สถิตของพระศิวะ ปรา,าสาทวัดภูสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรตรษที่11นักวิชาการได้ให้ความเห็นว่าเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเจนละในสมัยพระเจ้ามาเห็นทราโอรมันและเป็นต้นแบบในการก่อสร้างเทวสถานเช่นปรา,าสราทพระวิหารและปรา,าสาทพระนมลุงเชื่อว่าเจ้าผู้ปกครองนครสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์เดียวกันเมื่อเราเดินผ่านเสานางเลียง เราจะพบปราสาทพ,พาับพลาหลังใหญ่จำนวนสองหลังองค์ประกอบของปราสาทแห่งนี้แม้จะพังทลายไปตามการเวลาแต่เรายังพบร่องรอยของความยิ่งใหญ่ตามเส้นทางที่เราเดินครับนายทวารบาลสูงใหญ่มือขวาถือกระบองมือซ้ายแนบอกเหมือนบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ห้ามผู้ใดมาทำการอันไม่สมควร และขอนอบน้อมต่อผู้มาเยือนที่มีใจบริสุทธิ์ใกล้กันนี้เรายังพบรูปสลักนายทวามบาลที่หักพังเสียหายอยู่หลายตนปราสาทวัดภูเป็นปราสาทที่ได้รับการยอมรับว่ามีรูปสลักหินที่งดงามอย่างยิ่งนั่นแสดงให้เห็นถึงฝีมือช่างชั้นสูงในยุคโบราณข้างในองค์ปราสาทประธานเราพบพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เป็นศิลปะแบบลาวล้านช้างประดิษฐานแทนที่แท่นศิวลึงที่เคยเป็นศูนย์กลางหลักของสถานที่แห่งนี้และนี่เองทําให้เราเข้าใจได้ในคติความเชื่อที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยจากศาสนาพราหมณ์สู่พุทธศาสนาในปัจจุบันวัดภูนั้นมีนนยะสําคัญ3ประการเดี๋ยวผมจะเล่าให้อาจารย์บรวิวิ์กับท่านผู้ชมฟังว่าประการที่1ครับวัดภูเนี่ยเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่ กว่านาครวัดนคนรธมเก่าแก่กว่าอาณาจักรขอมตอนนั้นขอมยังไม่เกิด <ทะ S 1> บรรพชนเหล่านั้นเนี่ยนักโบราณคดีให้ชื่อท่านว่าอาณาจักรเจนละเ<ฮ>จนละก็มีสองที่ครับคือเจรละบกเนี่ยอยู่ทางที่ราบสูงแล้วก็เจนละน้ำอยู่ติดกับไปฝั่งทะเลแต่ต่อมาเนี่ยพระเจ้าชัยวร,รมันที่สองท่านรวบรวมทั้งสองเจนละเข้าด้วยกันแล้วก็ประกาศให้เป็นอาณาจักรขอม นั่นอันนี้ประการที่หนึ่งนะว่าเ,าเจนละนั้นเกิดก่อนขอมปราสาทที่ร่วมสมัยกับวัดภูเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ก็มีครับชื่อว่าปราสาทภูมโปนเป็นปราสาทที่สร้างด้วยวัสดุอิฐเผาครับประการที่สองครับเราจะพูดถึงวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างวัดภูนั้นก็มาเหมือนเขาพระวิหารครับทางเดินขึ้นก็ต้องเดินขึ้นตามสลบแต่พอถึงที่เป็นองค์ปราสาทหรือเป็นโคบุระก็ต้องมีการตัด คั a แอนฟิลตัดสลบเพื่อจะสร้างปราสาทตรงยอดเลยที่เป็นองค์ปราสาทเ,เป็นปราสาทปรางเนี่ยก็จะต้องมีการตัดสลบเพื่อให้เป็นแนวละนาบและสร้างองค์ปราสาทแต่ข้างหลังของวัดภูเนี่ยน่าสนใจครับเขามีการสลักเข้าไปในก้อนหินเนี่ยมีทั้งพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์อยู่ข้าง,น,งนั้นก็แสดงว่าบรรพชนในยุคนั้นเนี่ยนับถือทั้งสามเทพ,พเจ้าแล้วก็มีศิลปรกรรมที่สวยงามอีกอันนึงครับ อยู่ตรงทับหลังเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสวยงามมากครับถ้าท่านขึ้นไปชมเนี่ยกรุณาดูที่ทับหลังนะจะเห็นประการที่สครับวัดภูนั้นเป็นโบราณสถานที่ได้รับการรีโนเวทก็คือสร้างต่อเติมในยุคต่อ,ต,อต่อมาโดยอาณาจักรขอมเนี่ยเกิดแล้วนะอนาณาจักรขอมเนี่ยก็ไปต่อเติมปราสาทวัดภูเห็นได้ชัดเจนครับการต่อเติมเนี่ยเขาใช้หิน เข้าไปสร้างปราสาทอีกหลังหนึง่งมาต่อคราวนี้ในทางกายภาพหรือวิชาฟิสิกส์เนี่ยถ้าอาจารย์วรวิทย์ใช้วัสดุก่อสร้างคนละชนิดม,มาต่อกันเนี่ยนานๆไปเนี่ยมันมันไม่เข้ากัน,น,กนหักครึ่งเห็นชัดเจนถ้าท่านไปที่ปราสาทวัดภูท่านจะเห็นชัดเจนครับว่าตรงปราสาทหลังใหม่ที่ทำด้วยหินกับปราสาทองค์เดิมที่เป็นอิฐเผาเนี่ย แยกจากกันเป็นรอยแคร็กเห็นได้ชัดครับแล้วก็สามารถซ่อมได้ไหมซ่อมยากเพราะว่าโอ้อาจจะต้องเอาใช้ไฮโดรลิกไปดียุกยุงยากมากเลยต้องปล่อยไว้ย่างนั้นเห็นไหมครับว่าการเสริมเติมแต่งโบราณสถานด้วยวัสดุคนละชนิดเนี่ยนานๆไปเนี่ยมันจะจับตัวยากแล้วที่วัดภูยังมีอีกที่หนึ่งครับทางด้านทิศใต้นะท่านจะเห็นพิธีกวนน้ำอมฤตเหมือนกันครับ เป็นสลักอยู่ที่ทับหลังนั้นสรุปได้ว่าวัดภูนั้นสร้างเพื่อตอบสนองอาาศาสนาหนหินดูแล้วก็มีบาลายศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ข้างล่างอยู่วัดภูอยู่บนภูเขาครับบาลายนั้นเป็นบาลายสองอันตีคู่กันครับอ,อยู่ทางท่านทิศตะวันออกมองลงมาจากองค์ปราสาทเนี่ยก็จะเห็นบาลายสองอันนั้นแล้วถ้าเกิดเอารถยนต์ไปจอดที่บาลายนะแล้วมองกลับขึ้นมา คือต้องมองกลับขึ้นมาไกลๆภูเขาที่สร้างวัดภูเนี่ยรูปร่างเหมือนเขาพระสุมเมนครับเขาเลือกเขาเลือกภูเขาหลังนี้ภูเขาแถวนั้นเนี่ยมีต้องเยอะต้องแยะไม่ยอมเอาไม่เลือกก็มาเลือกที่เหมือนเขาพระสุมเมนเห็น <He ard S 2> ไหมครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับปราสาทวัดภูนั้นมีการเลือกยอดภูเขาที่รูปร่างเหมือนเขาพระสุมเมนเพื่อให้เกิดความขลังความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีการสร้าง ตั้งแต่ยุคก่อนที่จะอจาณาจักรขอมจะเกิดแล้วก็ใช้อิฐอิฐเผาเป,เป็นเป็นเป็นวัสดุหลักนะส่วนหินทรายนั้นอยู่ที่ขอบประตูกับที่เป็นรูปเคารพต่างๆต่อมาก็มีการเสริมเติมแต่งเอาหินเข้ามาวัสดุคนละชนิดก็จับตัวกันไม่สนิทแต่อย่างไรก็ตามครับวัดภูยังมีเรื่องเล่าอีกครับเอ่อเรื่องของผู้หญิงแข่งกับผู้ชายเหมือนกับพระธาตุนารายเจียงเวง<ต>กับปราสาทภูเพกจริงจริงนิทานเรื่องนี้นะ ผมพบแล้วเนี่ยสี่แห่งด้วยกันครับแห่งหนึ่งที่ปราสาทปูเพกกับพระ,พระานารายณ์ปราสาทนารายงเวงนะอ,อ่ะแห่ง<ช>ที่สองก็คือวัดภูกับพระาธาตุพนมครับถ้าไปถามคนท้องถิ่นที่เป็นประเทศลาวในปัจจุบันเนี่ยคนจำปสาสักท่านเหล่านั้นเรียกพระาธาตุพนมว่าพระาธาตุปะนมทําไมคํานี้เกิดขึ้นเขาเขาเล่าเป็นตำนานครับหรือเป็นนิทานว่าช่างที่มาก่อสร้างปราสาทวัดภูเนี่ย ได้ข่าวว่ามีผู้หญิงเปลยอกเนี่ยไปก่อสร้างปราสาทอยู่ทางริมน้ําโของอีกอีกมุมหนึ่งทั้งหมดก็เลยแห่ไปดูวัดภูก็เลยถูกทิ้งล้างไม่เสร็จก็เลยผู้หญิงชนะผู้ชายเข้าแข่งกันผู้หญิงก็ชนะชอีกที่หนึ่งให้อาจารย์วรวิทย์เดาครับว่าอยู่ในประเทศไทยแต่ไม่ได้อยู่อีสานเหนือนะอยู่อีสานกลางผู้หญิงกับผู้ชายแข่งกันเหมือนกันอ่ะอยู่ตรงไหนครับแถวโคราชใช่ไหมครับแถวโคราชครับเป็นปราสาทพี่ไม แข่งกับปราสาทพนมวันพี่ไม้นะผู้หญิงสร้างครับส่วนพนมวันนั้นผู้ชายสร้างทั้งสมแห่งเนี่ยอยู่ในบันทึกของนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่าแอนเตียนอโมนีเยท่านแอนเตียนอโมนีเยมาที่ภาคอีสานเนี่ยก่อนกรมพยาดำรงจะเสด็จประมาณสักสามสี่ปีผมจำคิจศักจำพศไม่ได้นะแต่เอาว่า,าท่านอโมนีเยเนี่ยมาที่นี่ก่อนที่กรมพยาดำรง จะเสด็จมาตรวจราชการแล้วอโมอนิเยเนี่ยก็ทําบันทึกไว้เป็นภาษาฝรั่งเศสกล่าวถึงจังหวัดสกลนครบอกว่าสกลนครเนี่ยมีประชากรประมาณ300ครัวเรือนมีพระธาตุเชียงชุมแล้วก็กล่าวถึงนิทานเรื่องนี้ครับ<ม>ยกมา3เรื่องก็คือพิมายกับปราสาทพนมวันวัดภูกับพระาธาตุพนม,นพพพนมแล้วก็ปราสาทภูเพกกับปราสาทดาลายเจงเวง<ม>เรื่องนิทานนี้ยังพบอีกครับที่กัมพูชา ผมทราบจากนักเรียนทุนที่เป็นลูกศิษย์ผมที่มาเรียนอยู่ที่ราชวัฒสกลนครนะตอนนี้เขาเรียนปญญาโทอยู่ที่ AIT ทีเขาเขายืนยันครับว่าที่กรุงพนมเป็นก็มีเหมือนกันเป็นสร้างวัดแข่งกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายดังนั้นนิทานเรื่องผู้หญิงแข่งกับผู้ชายเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะสกลนครมีที่วัดปูก็มีมีที่โคราชก็มีมีที่พนมเป็นก็มี แล้วอาจจะมีที่อื่นอีกที่เรายังค้นไม่พบนั้นโดยสรุปครับวัดศาสตวัดภูก็มีนัยยะอย่างที่ผมว่าก็คือเป็นโบราณสถานสร้างขึ้นมาเพื่อจะเป็นสิริมงคลเพื่อประกอบพิธีกรรมตั้งแต่ยุคของอาณาจักรเจนละจนมาถึงอาณาจากักรอาณาจักรขอมและจนทุกวันนี้ชาวลาวนักท่องเที่ยวต่างชาติต่างๆก็ยังไปเที่ยวชมวัดภูอยู่เป็นประจำผมก็ไปตรงนั้นเนี่ยสามหรือสี่ครั้งแล้วนะ ก็ต้องนั่งรถยนต์ไปเดินขึ้นสะดวกครับแล้ววัดภูยังมีสเสน่ห์ตรงที่ว่าสถาปัตยกรรมของเขานั้นเนี่ยส่อให้เห็นความเชื่ออันแรงกล้าของบรรพชน,นในยุคนั้น<ฆ>ที่เชื่อเทพหลายองค์ที่เขาเรียกว่าโพลีกอตก็คือศา<ฮ>ส,สนาฮินดูเนี่ยมิได้มีเทพองค์เดียวนะมีเทพหลายองค์มีทั้งพระศิวะมีทั้งพระนารายพระพรหมแล้วยังมีพระอินทพระอินทรงช้างเอราวัณพระอินทรงช้างเอราวัณ ตกมาถึงประเทศไทยเลยไปเป็นตราของกรุงเทพมหานครนั้นกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ใช้สัญลักษณ์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณครับเมื่อเราเดินบนไปทางทิศเหนือเราจะพบรูปสลักช้างที่อยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ซึ่งนี่อาจคือความเชื่อในเรื่องของสัตว์ที่มีพละกําลังอํานาจและเป็นพานะของเทพ,พเจ้ากลกันปรากฏเป็นรูปสลักจระเข้ขนาดใหญ่ มีนักวิชาการหลายท่านสันนิษฐานว่านี่อาจคือสถานที่บูชายัญมนุษย์ปราสาทวัดภูยังคงตั้งเด่นเป็นสง่าท้าทายมิติของการเวลาต่อไปสถานที่แห่งนี้บง่งบอกถึงการเปลี่ยนผ่านอรารยธรรมได้อย่างชัดเจนปราสาทวัดภูเป็นมรดกของมนุษยชาติเป็นมรดกของโลกปราสาทวัดภู มีการจัดประเพณีไหว้ประสาทวัดภูเป็นประจำทุกปีครับซึ่งจัดขึ้นในช่วงเดือน3ซึ่งถือว่าเป็นปีใหม่ของคนลาวการเดินทางมาประสาทวัดภูสะดวกสบายครับเหมาะแก่การมาเยี่ยมเยือนสักครั้งเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลครับลุยผ่านเลนร่วมเรียนรู้อดีตเพื่อเข้าใจในปัจจุบันไปนพร้อมกันครับ